คนมาคอมเมนต์ว่าอะไรนะ
คุณนอนอยู่คุณก็ยังไม่รู้สึก
ผมผมนึกว่าห้องข้างๆไอ้ผมนึกว่าไอ้อะไรนะเกิดไอ้เกิดอัปเตอร์ช็อคอีกแต่ไม่ใช่มันเป็นเตียง
ใช่ไหม เอาไว้ ใครจะไหวก็ไหวไปก่อนใช่ไหมแต่เราไม่ไหวใช่ไหมขอนอน
ข้างๆไงอืมมันไปคอมเมนต์ใช่มันไปคอมเมนต์คอมเมนต์ในกลุ่มทีมงาน
เอาเหรอ สวัสดีค่ะคุณดีจัง
อยู่ไหนกันบ้างเนี่ยอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง
อยู่แถวไหนคะ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
ออกกะมาเหรอ ออกกะมาเหรอถึงได้นอนไม่รู้เรื่อง
ได้วิ่งกับเขาไหม
นึกว่าเวียนหัว
นึกว่าตัวเองเป็นความดันเนาะ
อืมนึกว่าเป็นความดัน
ใครก็เป็นเหมือนกันครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ
อืม
รับรู้ก่อนใคร รับรู้แล้วประเทศไทย
กินข้าวกินข้าว
เออกินข้าวกินข้าวกัน
ข้างบนก็ระแวดระวังนะ อยู่ข้างบนก็ระวังด้วยนะยายนาง
อืม
มันจืดเนาะ
ใช่ ไปกินต้มปลาหมอคางดำกันไหม
สวัสดีค่ะ ไม่กินข้าวจ้า
หักคอมา
เล่าใส่เดี๋ยวได้บ่ดิ หักไปเลย
จะได้ดูโล่งๆแล้วก็มานั่งใช้ตรงนี้ต่อ
แต่หัว กินลาบปลาดิ อร่อยไหม
ได้อยู่
อร่อย กินกับวันนี้เข้ากัน มากินข้าวด้วยจ้า
กินแตงโมไหม
คุณ อุอีก <laughs> คุณหลุยอ่านถึงบ่
อะไรอ่ะ
แตงโมเลมอน
คุณอุอีก อยู่ไสเนาะจ้ะ
กินแตงโมเลมอนกันไหมเรา
อยู่กรุงเทพบ่ หมู่บ้านได้แลนน้ำหมู่บ่หมู่บ้าน
พระเจ้าส่งอะไรมา หยุดอะไรแล้วมั้ง อ๋อให้ส่งคนดูแป้งผู้ติดตาม
ไปแลนน้ำหมู่ประจำหมู่บ้าน <laughs> ดากระบังหมู่บ้านแลนกันวุ่นวายเลย สวัสดีค่ะคุณอ้อ อยู่แถวใดเนาะจ้ะ มาเด้อกินข้าว อยู่แถวใดจ้ะ
น่ากินลูกโดด
เป็นใดหมู่บ้าน สะเทือนบ่ <laughs> ได้แล่นน้ำหมู่บ่ เจ้าเพิ่นอีสานหรือไทยดอก ตามอีสานไปรถ
กันเลย
โอ้หมู่บ้านแต่ว่ามันนี่ วันนี้น่าสงสารคนที่เขาติดอยู่ในนั้นเนาะ
อืมกี่วันอะไม่ได้กินน้ำไม่ได้อะไรเลย
เพราะว่า อืมแล้วอากาศแบบเนี้ยคิดดูขนาดเรายังร้อนขนาดนี้แล้วคนที่อยู่ใต้ซากอ่ะ
ใช่ ใช่
มีแต่ปูนด้วยเขาจะร้อนทรมานขนาดไหนอ่ะ
เผ็ด
เมื่อกี้เขาเขายังบอกว่าคนที่อยู่ในนั้นโทรออกมาหาญาติเหรอคนหนึ่ง
อืม คนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไม่บางทีจังหวะถล่มปุ๊บอาจจะอาจจะทับขาแต่ยังมีที่โล่งอาจจะมีข้าง
เขา เขาบอกว่ามันมีเหมือนเส้นเหมือนตะปูนเนี่ย
ให้เพราะบางทีอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบว่า พอทุบมันไม่ได้มันไม่ได้ทับลงมาทีเดียวมันจะต้องมีที่โล่งบางคนอ่ะ
อืม ใช่
อ่ะดูนะอาจจะเออหายหายพอหายใจ
ถ้า ถ้าคนที่
บอกเพื่อนๆด้วยว่าจะ
มีอะไรแบบ เหมือนอยู่ใต้โต๊ะเงี้ย
โอเค
อืมอืม
ยังพอมีอันนี้แบบ
อืมอืม
มีโต๊ะอะทุ่นแรงไว้หน่อยก็ยังดีอืม
เอออย่างดีใช่
ถ้าแต่ถ้าคนโดนแบบทับเต็มๆอ่ะ ไม่อยากคิดสภาพ
ถึงจะมีก็เอาไม่อยู่หรอก
เหล็กเสียบ เหล็กใช่ไหม
อืมแต่แต่ก็ยังดีกว่าโดนเต็มๆไหม
ยู
อืม
อืมอย่างน้อยก็ยังมีขาโต๊ะช่วยรองรับ
เฮ้ยเอาทีเดียวเลย
น้ำหนักแต่ว่าก็ ไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่อยากเอาทีเดียวเลย
ไม่เอา เอา เอาเราจะมาเจ็บทำไมเอาทีเดียวบล็อกไปเลย
แต่อันนี้เขารอดเขาโทรออกมาหาญาติอยู่อืม
มีใครอยู่แถวไหนกันบ้าง
ระวังนะ
อยู่แถวอะไรแน่เนาะจ้ะ
มีใครอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
คึกคักอยู่นะเมื่อวานอะ
บ่อยฟังในหมู่บ้านเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ยังเวียนหัวอยู่เลยเนี่ยถ้าถ้าเวียนหัวอยู่คิดคิดถึงที่ไรก็เหมือนมันจะวูบวูบมัน
เราไปสำรวจเหรอ ลูกมาหลัง
อืมอืม
ยังไงไม่รู้
สงกรานต์
อืม
อ๋อ
เวลาเราแบบ
คิดถึงคิดถึงอาการตอนนั้นอ่ะก็เหมือนมันจะเป็นอีกไหม
นึกว่าลูกมานึกว่าจะไปรับลูก
นึกว่าตัวเองเป็นความดันหรือเปล่าวะ
ลงมาสำรวจพื้นที่โอเค
ไอ้ขวัญไอ้ขวัญไม่ได้อยู่ตรงโต๊ะนี่เมื่อวานนะ
อืมหนูอยู่เบิกงานอยู่กำลังเบิก
อืม
ไปช่วยเขาด้วยสิ
กล้องแล้วก็แบบพูดทำไมตัวเองมันจะวูบกอดรถกอดรถแล้วก็
อืมอืม
ไปเสิร์ฟน้ำให้เขาหน่อย
ยังยังคือแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วตั้งสติปุ๊บได้ยินเสียงกระป๋องกับไอ้กีตาร์เท่านั้นแหละเออหนูก็เลยรีบแล่นออกไปเลย บอกว่าแผ่นดินไหวแบบเริ่มแบบหนูคิดว่าเฮ้ยไม่ตึกจะถล่มแน่นอนเลย ตั้งสติได้ตึกจะถล่มแน่นอนเลย รีบวิ่งออกไป
แต่พี่ ตอนแรกเนาะ มองหาใครดึงโต๊ะ
อืม
<laughs> ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกทำไมดึงแรงขนาดนี้จะแน่
ยัง เออ
ดึงโต๊ะ
ไอ้สแน็คก็ แย้มหนูไม่ไหวแล้วอาจารย์
อืม
พี่ยาย
นึกว่าจะเป็นลม
มันนึกว่าตัวเองจะเป็นลมอ่ะนั่นน่ะ
เออมันก็จะพูดทั้งนั้นเลยแต่ละคนอ่ะ
อืม พอสักพักพี่ก็จับโต๊ะ จับโต๊ะว่า อืมปลุกทำไมไม่ได้นอน อืมทำไมเวียนหัวแบบเหมือนแบบก็เลยแบบมันเคยเป็นพี่เคยเป็น
อืมอืม
แล้วทีนี้ ยืนยืนเสร็จมันก็จะหายใช่ไหมแต่นี่มันไม่หายเว้ยเอาแล้วทางนู้นก็โวยวายหัวหน้าทางนู้นก็โวยวาย
อืม เออ อืม
รีบไปเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตไว้ในตู้
แล้วคือตอนที่ว่ามันโยกครั้งแรกอ่ะทุกคนคือตอนนั้นกำลังวิ่งใช่ไหมข้างล่างอ่ะจะรู้สึกก่อนใช่ไหม
เอ้า
เขาแต่เขาไม่กดไอ้นี่นะ
พี่ไปถึงนู่นแล้ว
ทำไมผัวถึง
นึกว่าเขาข้างล่างเขาดึงนึกว่าข้างล่างเขากด
อืมอืมอืมข้างบนกด
ข้างล่างไม่อะไรข้างล่างวิ่งอย่างเดียวเลย
เออกระป๋องไงกระป๋องกด
ทำไม ทำไมไม่มีพี่หยา ทั้งทั้งที่คนอื่นเขาก็ขึ้นนะ
ไม่อ่ะ ก็มันมันยังไม่ปลดล็อกมั้ง
เอ้าผัวก็ปลดล็อกอ่ะผัวผัวไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สวัสดีค่ะ ไม่กินข้าวเลยจ้า กำลังโม่เรื่องแผ่นดินไหวหมู่บ้านกันเนี่ย
คนสำรวจวิ่งหนีก่อนเฮ้ยอย่าวิ่งสิ
อืม ข้างล่างวิ่งก่อนเลยไม่รู้ข้างบนเป็นไงบ้าง
อย่าเพิ่งวิ่งให้เขาวิ่งก่อน ให้เขาวิ่งก่อนแล้ววิ่งตาม
ไอ้พัดก็อุ้ยหัวหน้าไม่ได้เอาไม่ได้เอาธงเลยธงมันไม่ทันแล้วไปเถอะ จะไปเอายังไง ต้องเอาแล้วธงวะ
นะกด
มัวแต่โม้อยู่หมดเวลาอีกแล้ว
เข้าร่วมเข้าร่วม ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
แสดงว่าไม่ไหว <laughs> แต่ทางนี้ไหวนะทางนี้วิ่งเลยอ่ะ
ทางนี้ ทางนี้ไหวอยู่ ทางนั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอเค เค้งเค้งไปเลยงั้นอะ
ทางนี้ไหวแรงมากอ่ะรีบวิ่งเลยใครไม่ไหวก็นอน
รีบเค้งเลยเราอะ
ใครไม่ไหวก็นอนไปนะทางนี้ไหววิ่งอย่างเดียว
รีบเค้งเลย
ต้องขาอ่อนทั้งนั้นเลย อ๋อกินข้าวแล้วเอาน้ำเปล่ามากินกินกาแฟก่อนหรอก
อ๋อ สงสัยจะเพลงแล้วแหละเพลง อ๋อ
จะกึบป่ะจ้ะ
ไอที่ไอที่ไอที่เชิญไปเกาะไปนอนก่อนนะกำลังจะนอนนะโอเค
รถตู้ลงราง
นะนอนนี้ก็คือนอนนี้ก็คือนอน
วิธีปฏิบัติหากเกิด after shock หนึ่งรวบรวมสติในบ้าน
ยิงยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้หาที่กำบังที่แข็งแรง
เราจะนอนยิงยาวเลยใช่ไหม
หนีออกจากอาคารสูงอยู่ห่างจากสิ่งที่ล้มทับได้ ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า สอบถามโทรหนึ่งเจ็ดแปดสี่ทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วขอบคุณค่ะ
โอเคฝันหวานนะเพลง
เฮ้ยกำลังจะไปเฮ็ดงานเรากำลังคุยกันเรื่องกันแผ่นดินไหวนี่แหละ
เชิญคุณเข้าร่วมเชิญคุณเชิญเราเหรอ
อยู่แถวใดกันจะ อยู่แถวเอ่อสนามบินเนี่ยใกล้ๆสนามบินเนี่ยหมู่บ้านสะเทือนแห้งค่ะพากันเรียนเฮ็ดงานอยู่เรียนว่าซั่น
เราไม่เข้าใจคำว่าเชิญเลยเชิญเราเหรอ
ย่านบ่เคยพอเนาะพี่น้อง
ตึกแบบนี้มัน
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลย อยู่แถวใดกันเนาะจ้ะ
นี่เราว่าเราจะไป stream เกม
เสียบ
ได้เรียนบ่หมู่บ้าน
เอาไปแล้วเหรอ
เนี่ยพี่อ่ะมีเหล็ก
จะไปเฮ็ดงานแล้วเบิดเวลาแล้ว
ดีนะเหล็กมันไม่เสียบนะมันเป็นเหล็ก ข้างๆอ่ะเห็นปะ
อืม น่ากลัว มาเด้อกินข้าวจ้ะอิ่มแล้วล่ะ <laughs> จะไปเฮ็ดงานเหรอ เดี๋ยวเราก็ได้วิ่งอีก <laughs> ไม่ใช่วิ่งแผ่นดินไหวนะวิ่งรีบไปทำงานไม่ทันมัวแต่ไลฟ์อยู่
เออห้าหกแล้ว
ชาการอยู่ไหนอะ
ขออนุญาต ปิดไลฟ์กันด้วยจ้ะเบิดเวลาแล้ว <laughs> ข้าแต่ไลฟ์อยู่ ไลฟ์จนเบิดเวลา สวัสดีจ้าพอกันใหม่มือมืออื่นจ้ะบ๊ายบาย
เราจะไปทำงานแล้วเนาะ